นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ ถือว่าเป็นมือสันวันดีนะครับมื้อนี้วันเกิดน้องไส้วันเกิดของน้องนกพงศกรนะครับ ของขวัญชิ้นโบแดงนะครับอีสุ ป้ายแดงนะครับเป็นรถแต่งตัวมูลค่า 3 ล้านบาทจากแม่อ้อยออสเตรเลียวันนี้นะครับพี่น้องหันหลังกลับไปด้านหลังท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ถือว่านะครับเป็นมือดีนะครับแล้วก็เป็นนะครับปฐมฤกษ์ของน้องชายน้องนกพงศกร หัวหน้าผู้นำทีมงานหมอลำเสียงวิหก แล้วก็หมอลำอลังการโชว์นะครับวันนี้ ผมนะครับเดี๋ยวจะรวดพร้อมกับป๋าอ้วนเสียงวิหกวันนี้มาเป็นพิธีกรคู่กันนะครับ ผู้ใดอยากถ่ายรูปผู้ใดอยากแสดงความยินดีกับน้องนกพงศกรตอนนี้เรียนเชิญพี่น้อง ด้านหลังท่านผู้ชมได้แล้วครับเด้อ
ครับผม หันไปทางบนพี่น้องครับชื่นชมนะครับผม ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่อ้อยออสเตรเลียนะครับผม มอบของขวัญสุดพิเศษพี่น้องครับ ป้ายแดงงวดว่ามันเขาบอกซะ
ยังบอก
มันออก 145ป้ายทะเบียนมา125งวดหน้าเสื้อแล้วพี่น้องเด้อ
ได้125ติ
เออ125กันยังว่า คอยทุ่ม500คูณ500กันยังว่า
อันนี้บ่ได้อยู่แถวนี้เด้เพิ่นเอามาจากปทุม เอาแม่งบินตำมาเนี่ยเอามาตะบังหน้าพุทธ
เมนครับผม
ปา โอเค
โอเค วันนี้นะครับเรามาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาพบกับวันนี้เป็นวันพิเศษ ของ คุณนกพงศกรนะครับ เรามาพบกับ คณะหมอลำเสียงวิหกนะครับ
แม่นแล้ว
นำโดยคุณนกพงศกร วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณนก เพราะว่าวันนี้เรามีด้านหลังของเรา ก็คือเป็นรถใหม่ป้ายแดงของอีซูซุยูโรไฟนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของอีซูซุ ก็เลยอยากมาสัมภาษณ์คุณนกว่าทำไมถึงเลือกของขวัญชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ย เป็นรถอีซูซุยูโรไฟ มาเป็นรถประจำวง
สิ่งแรกเลยนะครับก็คือ สำหรับนกเลยนะครับ ก็คือประหยัดน้ำมัน เพราะว่าตัวนกเองคือคอนเสิร์ตของนกวงหมอลำของนกคือออกคาราวานไปสร้างความสุขนะครับ
ประหยัดน้ำมัน ไปทั่วประเทศ
หนึ่งฤดูกาล8 เดือนเต็ม
ครับผม
คือต้องเดินทางทุกวันเลย สิ่งแรกที่คำนึงเลยคือความประหยัด
ความประหยัดมาก่อนเลย
ใช่เพราะว่ารุ่นใหม่ล่าสุดของเราคือประหยัดน้ำมันมาก
ครับ
และที่สำคัญนะครับแฟนๆที่สำคัญเลยนะครับ คือไม่ต้องเติมน้ำมันบำบัดถ้อยเสีย
ใช่ มันเป็นน้ำยาบำบัดไอเสียที่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ยูโรไฟของปัจจุบันของประเทศเราตอนเนี้ย
ใช่ แม่นแล้วครับ
เขาบังคับแล้วต้องเป็นรักโลกแล้ว
ใช่ครับ
คือต้องปล่อยมลพิษใน
เอาไม้ตัวในลูก
ต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ย
เดือน
อีซูตอบโจทย์
ใช่ครับคือไม่สร้างมลพิษไม่สร้าง
มันมีความปลอดภัย
ไม่ตัวหนึ่งเร็ว
มลภาวะให้กับคนรอบข้างแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับคือ
ใช่
นี่เดือนนี่
ค่อนข้างที่จะเบามาก
ใช่ครับ
กับการสร้างมลพิษ
แล้วก็ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
save cost ในเรื่องของการไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสีย
แม่นแล้ว
เนาะแล้วก็
ลบลบ
ยังมีอีซูเนี่ย ยังมีศูนย์บริการใช่ไหมที่คุณ
มีศูนย์บริการทั่วภูมิภาค
นกเลือก ทั่วประเทศ ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของการเดินทางไปเหนือใต้ออกตก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ว่ารถจะไปเกิด ฉุกเฉินเสียตรงไหนหรือยังไง
เดียว
สิ่งนี้คือเบาใจแล้วก็โล่งใจมากๆแล้วก็ไว้วางใจอีซูซุ
คนเดียว
ต้อง
มากๆเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณนกที่
นะครับ คือตอบโจทย์มากแล้วก็เลือกนะครับเพราะว่าคันนี้น่าจะเป็นคันที่3ของโลกแล้วที่เป็นอีซูซุแต่นอกนั้นก็คือรุ่นเก่าไปแล้ว
ผมต้องหวังว่าจะมีคันต่อๆไป้
โอ ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าให้เลือกใช้
นะครับ
เขาต้องดูส่วนลดก่อนไหม
ก็คงใช้เลือก อีซูซุอยู่แล้ว
สมมติว่ารถ 20,000ปุ๊บ
ใช่ครับ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ เป็นต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับวันคล้ายวันเกิดของคุณนกนะครับจะมีแม่อ้อย
ครับ ขอบคุณแม่อ้อยมากๆเพราะว่า
เดี๋ยวขอเชิญแม่อ้อยครับ
แม่อ้อยเป็นคน <laughs> มอบของขวัญชิ้นนี้ให้แต่เป็นคนเลือกของนกพงศกรเองนะครับ
เดี๋ยวเชิญแม่อ้อยนะครับ
ขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับ
อันนี้ เป็น ของขวัญแห้งครับ
ครับ
ได้
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยว พิธีการไม่ได้เลยเดี๋ยวผมขอมอบกุญแจ
โอ
ใหม่สำหรับรถคัน้นี้
ต้องบอกกุญแจให้พร้อมโอเคครับผม
นะครับ รอ
ลบลบ
ก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับ
ทีมงานนิดนึงครับ
ก่อนอื่นที่จะบอกแกนะครับ ขอให้ไหมครับ เอาไอ้กูมาโดนมันคือขาดเลยนะ
ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้
ลบเอาไม้วงฉันได้ไหมคะ
เดินทางนะครับ
อันนี้ไม้อะไรก็ไม่รู้
ก็อันนี้เดี๋ยวแม่อ้อยมอบรับจากคุณนก
มันขาด
ก็ผมต้องขอบคุณจากทางอีซูซุเราเองนะครับแล้วก็สปอร์ตไทยต้องขอบคุณทางแม่อ้อยแล้วก็คุณนกด้วย
เช็ค ไม่ที่เป็นตัวชัวร์นะคะไอ้พวกไม่ชัวร์อย่าเอามาค่ะ
ที่เลือกเรา มาเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์เลยนะครับ
บ่อนเจ้าของอยู่ไกลดีเนาะ
แล้วก็ เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาเราถ่ายรูปร่วมกันนะ
เอานี่ชัวร์
ไม่อะไรก็ไม่รู้
ครับเป็นภาพประทับใจ
ชัวร์
อันนี้ชั่วปะ เออ
เดี๋ยวเราป้ายอยู่หน้าดีกว่าใช่ แล้วก็ขอทีมงานหลังนี้นิดนึงด้วยป้าย ไปเลยตัดหน้าไป
ลบ ขอแสดงความยินดีกับบอสนกนะครับ ขอบคุณแม่อ้อยออสเตรเลียปรบมือกับแม่อ้อยครับ ผู้ที่มอบรถให้กับบอสนกพงศกรครับ อีซูซุ ยูโร ไฟ อีซูซุ ยูโร 5 FTR เป็นรถ แต่ง นะครับเป็นรถใช้ส่วนตัวของบอสนกสำหรับหลังเวทีนะครับ ก็วันนี้ Happy Birthday บอสนกแม่มีอะไรจะบอกน้องไหม บอกให้ทุกคนได้รู้ด้วยในฐานะเป็นคนที่มอบให้น้อง
<laughs> แม่อ้อยอายค่ะแม่อ้อยเขิน
ขอบคุณมากครับ
น่ารักมากเลยค่ะแม่อ้อยน่ารักมากเลยสุดยอดเลยค่ะ
จริงๆแล้วนะครับ นกก็มีโอกาสได้รับของขวัญใหญ่ๆมาบ่อยมากๆซึ่งแม่พลอยนะครับบ่ว่าจะเป็นรถตู้รถบ้านที่ผ่านมานะครับวันนี้มีโอกาสมีงัวพร้อม <laughs> แม่พลอยอยู่ไหนแม่พลอยน่ะแม่พลอยมายัง มาหรือยัง คุณแม่มายัง นะครับแล้วก็ ตอนนี้ขอบคุณแม่พลอยมากๆนะครับ พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเอ้ยนกพงศกรได้รถแต่งตัวไม่แล้วแล้วก็ขั้นของนกพงศกรนะครับ จะยุใส ก็คือมอบให้กับหัวใจของนกพงศกรให้ลูกอายได้สานต่ออยู่บนรถแต่งตัวนะครับของนกพงศกรนั่นคือหัวใจของนกนะครับ
สุดยอดมากค่ะ
ขอบคุณแม่พลอยมากๆเลยนะครับผมขอบคุณแม่อ้อยนะครับที่
สุดยอดมาก
สานฝันให้ลูกๆนะครับได้สุขอยู่แบบสบายนะครับผมโอ้คือจิตสบายแต่แม่
เออสบายซะสูล่ะ
เอียงก่อน
สบายน้ำกันนั่นล่ะสบายน้ำกัน
เจ้าของกับผู้ชายคือมาหมัวทั้งรถลูก
เออให้กูมีเนี่ยแต่กูบ่มีนี่แหละมันปัญหา ก็ดีใจนะครับที่บอสนกได้รถนะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่อ้อยที่ support ไม่ใช่ support ตั้งแต่นก support นุด้วย แล้วก็ขอบคุณแม่พลอย แล้วก็ขอบคุณแม่อ้อยที่ support ลูกๆ ทั้งเสียงวิหก แล้วก็อลังการโชว์นะครับที่ support ศิลปินเฮาทั้งสองวงนะครับ และที่สำคัญคือครับนี่ ผู้ที่มองว่า อลังการโชว์ไป ใส่กรอกจะพึ่งย่างเดี๋ยวมันเหม็น เดี๋ยว เข้าใจสิขาด ควันเดี๋ยวควันหมูเจ้าใส่กรอกเดี๋ยวจะไปขายใจเย็นๆ